เพราะลืมของไว้ที่โรงเรียน เหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นในโรงเรียนแห่งหนึ่ง เมื่อ 20 กว่าปีที่ผ่านมา ช่วงจบการศึกษาของป.6 ที่นักเรียนทุกคนจะต้องแยกย้ายกันไปเรียนต่อที่โรงเรียนอื่น ทางโรงเรียนจึงบอกให้นักเรียนป.6 แต่ละห้องนำอาหารมากินเลี้ยงกันเอง วันรุ่งขึ้น ผมยัดกล่องอาหารที่คุณแม่ทำไว้ให้ใส่ในกระเป๋า แล้วนำไปนั่งกินรวมกับเพื่อนๆ ที่ต่างนำอาหารจากที่บ้านมานั่งกินรวมกัน โดยความที่ทุกคนกำลังจะต้องจากกันไปเรียนต่อที่อื่น ผมก็เต็มที่กับงานกอดรัดฟัดเหวี่ยงกับเพื่อนอย่างสนุกสนาน จนตกเย็น เมื่องานกิจกรรมเลิก นักเรียนทุกคนต่างแยกย้ายกันกลับบ้าน ผมก็เช่นกัน แต่เมื่อผมเดินกลับมาถึงบ้าน คุณแม่ก็ทักขึ้นว่า กล่องข้าวอยู่ที่ไหน ผมฉุกคิดขึ้นมาได้ว่า ผมลืมกล่องอาหารไว้ที่โรงเรียนแน่ๆ ผมจึงบอกกับแม่ว่า ตอนนี้ที่โรงเรียนปิดเทอมแล้ว เดี๋ยวรอช่วงใกล้ๆเปิดเทอม ทางโรงเรียนจะมีงานเลี้ยงใหญ่ของนักเรียนอีกครั้งหนึ่ง แล้วช่วงนั้นผมจะกลับเข้าไปเอากล่องข้าวมา จนเวลาผ่านไปถึงวันงานเลี้ยงใหญ่ ผมไปถึงโรงเรียนประมาณ2 ทุ่มกว่าๆ เจอเพื่อนรุ่นเดียวกันหลายคน จึงทักทายถามไถ่ถึงโรงเรียนที่ไปเรียนต่อ ผมคุยกับเพื่อนๆจนเพลิน ลืมภารกิจหลักที่คุณแม่สั่งให้ทำเสียสนิท จนเวลาล่วงเลยเข้า5 ทุ่ม ผมคิดขึ้นได้ว่ายังไม่ได้เข้าไปเอากล่องข้าวในห้องเรียน จึงชวนเพื่อนๆให้ขึ้นไปเอาเป็นเพื่อนหน่อย แต่ก็ไม่มีใครยอมไปด้วย เพราะเวลามองขึ้นไปที่ตึกชั้นเรียน ทุกคนก็รู้สึกขนลุกซู่ขึ้นมาทันที ลักษณะของโรงเรียนนั้นจะมีอาคารอยู่3หลัง ตรงกลางจะเป็นสนามฟุตบอล ซึ่งใช้เป็นที่จัดงาน อาคารทุกหลังหันหน้าเข้าหาสนามฟุตบอล ซึ่งในเวลานี้ อาคารเรียนปิดไฟมืดหมดทุกหลัง มองดูคล้ายเงาทะมึนสูงใหญ่ ตั้งโอบล้อมงานเลี้ยงเล็กๆ อาคารหลังที่ผมต้องขึ้นไปเอากล่องข้าว เป็นอาคารเรียนสูง6ชั้น ห้องเรียนของผมอยู่ที่ชั้น5 แต่ประเด็นหลักที่ทำให้ไม่มีใครกล้าขึ้นมาเป็นเพื่อน อยู่ที่ชั้น6 เพราะชั้น6เป็นห้องดนตรีไทย ซึ่งมีเหตุการณ์มากมาย ทั้งรุ่นพี่เล่าให้ฟังบ้าง ทั้งเพื่อนเคยประสบเองบ้าง จนเป็นที่เล่าลือกันไปทั่วโรงเรียน เป็นชั้นที่ไม่มีใครกล้าเดินเหยียบขึ้นไป แม้ว่าจะเป็นกลางวันแสกๆ ผมยืนจ้องมองไปที่ชั้น6ด้วยความกลัว เพ่งมองเข้าไปในห้องดนตรีไทยที่มืดทึบ จินตนาการของความกลัวก็ผุดขึ้นมาในหัว คิดว่ายังไง ถ้าจะให้เดินขึ้นไปคนเดียวคงจะไม่ไหวแน่ๆ ต้องลากเพื่อนขึ้นไปด้วยสักคนให้ได้ ผมพูดปลุกระดมอยู่นาน ได้หน่วยกล้าตายมา3 คน พากันเดินมุดความมืดเข้าไปในตึก จนมายืนเกาะกลุ่มกันอยู่ที่ห้องโถงโล่งกว้างชั้นหนึ่ง บรรยากาศต่างจากตอนกลางวันอย่างลิบลับ แม้ว่าผม จะเคยเดินผ่านจุดนี้มาแล้วเกือบทุกวัน แต่ทำไมวันนี้ กลับรู้สึกว่าห้องโถงนั้น มันดูขยายกว้างใหญ่ขึ้นกว่าปกติ ด้านซ้ายและด้านขวา จะเป็นทางเดินมืดๆที่เชื่อมไปยังห้องต่างๆ ด้านในของตึก มีบันไดขึ้นไปสู่ชั้นบน แอบอยู่ในเงามืด ถ้าเป็นคนที่ไม่คุ้นเคยกับสถานที่อาจจะสังเกตไม่เห็นบันไดที่มันซ่อนตัวอยู่ในความมืด ทั้งๆที่มันอยู่ตรงข้ามกับประตูทางเข้าตึก ถึงแม้ภายในงานจะมีแสงสีสันมากมาย แต่กลับไม่ได้ช่วยทำให้ตึกเก่าโทรมๆแห่งนี้สว่างขึ้นเลย ผมและเพื่อนๆคลำหาสวิตช์ไฟข้างบันไดจนเจอแล้วก็รีบสับสวิตช์ไฟขึ้นทันที หลอดนีออนกระพริบอยู่ 2-3 ครั้ง แล้วเปล่งแสงสว่างออกมา ขับไล่ความมืดและความกลัวไปได้มากทีเดียว ทุกคนเดินขึ้นบันไดไปเรื่อยๆ พลางไล่เปิดสวิตช์ไฟตรงทางเดินบันไดทุกชั้น เสียงเดินของเราสะท้อนไปมาอย่างชัดเจน เหมือนกับว่าจะดังก้องไปทั่วทั้งตึก บางครั้งผมเผลอคิดในใจว่า กลัวเสียงมันจะไปรบกวนอะไรบางอย่างที่อาศัยอยู่ในตึกแห่งนี้ บรรยากาศเงียบวังเวงไร้ชีวิตชีวา เหมือนไม่ใช่โรงเรียนที่ทุกคนคุ้นเคย กลิ่นของบางอย่าง ลอยเข้ามาเตะจมูก ผมคิดปลอบใจตัวเองว่า มันคงจะเป็นกลิ่นจากถังขยะ ที่วางอยู่ในมุมมืดตรงไหนสักแห่ง ทุกคน เดินเรียงแถวกันขึ้นไปอย่างเงียบๆไม่มีใครพูดอะไรออกมา ทั้งๆที่เพื่อนทั้ง3คนเป็นคนที่สนุกสนานเฮฮาได้ทุกสถานการณ์ ทำให้ความกลัวที่อยู่ในใจของผมยิ่งเพิ่มพูนทวีขึ้นเรื่อยๆจนพากันเดินขึ้นมาถึงชั้น5ทุกคนกลับเอาแต่ยืนนิ่ง การก้าวขาเดินต่อไปมันช่างยากเย็น เพราะทุกคนไม่อยากจะมาอยู่ที่ตรงนี้ ผมหันไปมองบันไดทางขึ้นชั้น6อยู่ๆก็รู้สึกเย็นวาบไปทั้งตัว ไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่า แต่มีความรู้สึกเหมือนกับว่ามันดูมืดทึบกว่าจุดอื่นๆผมเลิกสนใจสิ่งที่อยู่บนชั้น6แล้วเดินตรงไปตามทางเดินฝั่งซ้ายของตึก แต่อยู่ๆกลับมีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้น ทำให้ผมและเพื่อนๆต้องสะดุ้งจนตัวโก่ง เป็นโทรศัพท์ที่ติดอยู่บนข้างฝาส่วนกลางของตึก เสียงของมันดังก้องไปตามทางเดินหน้าห้องที่เงียบเชียบ ผมรีบวิ่งเข้าไปรับสาย แล้วมาแนบหู ได้ยินเสียงปลายสายเป็นเด็กผู้ชาย พูดด้วยน้ำเสียงที่อ้อนวอนว่า ช่วยด้วย ช่วยด้วย ทำให้ผมตกใจจนขนหัวลุก รีบวางโทรศัพท์แล้วกระโดดกลับไปรวมกลุ่มกับเพื่อนๆ จนเพื่อนๆถามด้วยความสงสัย ผมรู้สึกกลัวจนอยากจะร้องไห้ แต่ยังไงก็ต้องเข้าไปเอาของออกมาให้ได้ เพราะว่าแม่น่ากลัวกว่า ผมและทุกคนข่มความกลัว เดินกลับไปตามทางเดินฝั่งซ้ายของตึกอีกครั้ง มีห้องเรียนขนาบไปทั้งสองข้าง ห้องของผมอยู่ทางขวามือสุดทางเดิน ทุกคนเดินไปตามทางเดินสลัวๆ มองเข้าไปในห้องเรียน ที่ถูกจัดโต๊ะเก้าอี้ไปกองรวมกันหลังห้อง ทำให้รู้สึกขนลุกแปลกๆ หน้าต่างทุกห้องถูกปิดไว้ทุกบาน จนเสียงต่างๆจากภายนอก ไม่สามารถแทรกเข้ามาด้านในได้ ประกอบกับที่อาคารแห่งนี้ถูกปิดมาเป็นเวลานาน ทำให้เริ่มมีกลิ่นอับจางๆ ลอยอบอวนอยู่ทั่วทั้งตึก บรรยากาศเงียบสงัดจนเหมือนกับหูอื้อ ได้ยินเพียงแต่เสียงรองเท้าดังก้องไปมา จนไปถึงหน้าห้อง ผมมองฝ่าความมืดเข้าไป เห็นกล่องข้าวของตัวเองวางอยู่บนโต๊ะหลังห้อง ผมจึงรีบเดินตรงเข้าไปหา เพราะอยากจะออกจากตึกหลังนี้เต็มแก่ ผมเดินไปถึงกลางห้อง จมูกก็รับรู้ได้ถึงกลิ่นอับที่ฉุนจมูก หันไปมองหาเพื่อนข้างๆเพื่อความอุ่นใจ แต่ก็ปรากฏว่า เพื่อนทุกคนยืนมองกันอยู่ที่หน้าห้อง ไม่มีใครกล้าเดินตามผมเข้ามาในห้องแม้แต่คนเดียว มันทำให้ผมรู้สึกใจหวงเหวง นึกด่าเพื่อนยากอยู่ในใจ แล้วรีบหยิบกล่องข้าว แล้วเดินหันหลังกลับมา แต่จังหวะนั้นกลับรู้สึกเย็นวาบขึ้นมาที่แผ่นหลัง แต่ณตอนนั้นผมไม่ต้องการรับรู้อะไรทั้งนั้น จึงรีบเดินจ้ำไปรวมกลุ่มกับเพื่อนๆ แล้วก็เดินกลับไปตามทางเดิน มีความรู้สึกที่อึดอัดยากจะอธิบาย หรืออาจจะเป็นเพราะเพื่อนๆเอาแต่เงียบ ไม่มีใครคุยอะไรกันทั้งนั้น เหมือนกับว่าทุกคนไม่รู้จักกัน ระหว่างนั้น หางตาของทุกคนก็เหลือบไปเห็นอะไรบางอย่าง อยู่ในห้องเรียนทางฝั่งซ้ายมือ ทุกคนจึงหันกลับไปมอง ปรากฏว่าเป็นลักษณะของเงาดำๆคลุมด้วยผ้าสีขาว ประมาณ3เงา นั่งคุกเข่าอยู่บนโต๊ะที่กองอยู่หลังห้องเรียน ผมตกใจจนตาค้าง ในขณะนั้น เห็นเหมือนเงาดำๆค่อยๆเลิกผ้าสีขาวขึ้น จนเห็นใบหน้าสีน้ำตาลคล้ำ ผมไม่รอช้า โยนกล่องข้าวในมือทิ้งแล้วร้องโวยวายวิ่งลงบันไดทันที มีเพื่อนอีก3คนวิ่งตามหลังมาติดๆโดยอาการตื่นกลัวไม่แพ้กัน แต่ในจังหวะนั้นเอง ทุกคนกลับได้ยินเสียงของอะไรบางอย่างวิ่งตามลงมาด้วย ความกลัวทำให้ผมแทบจะกระโดดลงบันไดทีละ5ขั้น หลอดไฟที่อยู่บนหัวดับลงตามหลังมาเรื่อยๆผมไม่คิดจะหันกลับไปมอง เพราะกลัวว่า จะเห็นภาพที่รับไม่ได้จนวิ่งมาถึงโถงชั้นหนึ่ง ก่อนหน้านี้ผมแน่ใจว่าเปิดไฟทิ้งไว้ แต่เหมือนกับว่ามีคนสับสวิตช์ไฟลง ทำให้โถงชั้นหนึ่งกลับมามืดอีกครั้ง แต่ผมและเพื่อนๆไม่มีเวลาหยุดคิดถึงเรื่องที่ว่าใครเป็นคนปิดไฟ เพราะว่าสิ่งที่วิ่งตามลงมาจากด้านบน มันเริ่มใกล้เข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆพวกเราจึงตัดสินใจวิ่งฝ่าความมืด ผลักประตูทางเข้าและพุ่งตัวออกไปข้างนอก ทุกคน ออกมายืนหายใจหอบอยู่ที่สนามฟุตบอล เหลือคนในงานเพียงไม่กี่คน ส่วนมากทยอยกันกลับหมดแล้ว ผม หันกลับไปมองตึกดำทะมึนอีกครั้ง นึกในใจว่า ก็ดีไปอีกแบบ ที่มีผู้หวังดีปิดไฟให้ ไม่เช่นนั้น ต้องรวบรวมทีมกันเดินกลับขึ้นไปปิดไฟกันอีกแน่ หลังจากนั้น ผมได้มีโอกาสเล่าเหตุการณ์ให้อาจารย์ฟัง อาจารย์จึงเล่าว่า เมื่อ4 ปีก่อน เคยมีนักเรียน3 คน ที่เป็นพี่น้องกัน ตกเย็น ได้พากันไปเล่นน้ำในบึงหลังตึก คนน้องเกิดพลาดจมน้ำ คนกลางจึงว่ายเข้าไปช่วย แต่พอไปถึงตัวคนน้อง เหมือนกับว่าถูกอะไรสักอย่างใต้น้ำดึงขาจนสำลักน้ำ ส่วนคนพี่เมื่อเห็นท่าไม่ดี จึงกระโดดตามลงไปช่วยอีกคน แต่พอว่ายไปจับตัวน้องทั้งสองคนได้ อยู่ๆก็จมลงไปในน้ำทั้ง3 คน นักเรียนที่เห็นเหตุการณ์บนตึก รีบไปบอกอาจารย์ ลักษณะของบึงกว้างประมาณ 10 คูณ 15 เมตร แต่กลับใช้เวลางมศพกว่าครึ่งวัน ลักษณะศพ มือพันกันทั้งสามพี่น้อง อาจารย์เล่าต่อว่า เหตุการณ์แบบนี้ไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นเป็นครั้งแรก แต่หลายๆปีที่ผ่านมา มักมีนักเรียนจมน้ำตายอยู่ในบึงเกือบจะทุกปี จนปัจจุบัน มีการล้อมรั้วไม้ แล้วกำชับนักเรียนทุกวัน ว่าไม่ให้ลงไปเล่นน้ำในบึงเด็ดขาด